สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมายำสลามกัน ทั้งหมดนี้ก็คือเราแบบทำเองนะ เอิมเดี๋ยวเราก็จะไปยำกันเลยนะคะอันแรกที่เราจะยำก็คือ สีเขียวนะเป็นสีเขียวอ่อนไง แต่แกะก่อนนะ นี่ไงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไหนลองดูซิจิ้มฟินนะ ไม่ฟินเลยนะ จากนั้นก็ใส่ไป แล้วเราปิดฝาก่อนนะอันต่อไปก็จะเป็น สี ฟ้าอ่อนนะฟ้าอ่อน แกะก่อน ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่าจิ้มฟินหรือเปล่า ไม่ ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่นะ ใส่ลงไป อืม เดี๋ยว ต่อไปก็จะเป็นสีแดงนะ อันที่เยอะสุดก็เอิมจะเป็นสีชมพูนะแต่เราแกะก่อนนะคะ นี่นะอันนี้เนื้อดีนะจิ้มฟินดูนะ ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ แต่เนื้อไม่ดีนะไงก็จะเลยทิ้งไง ต่อไปจะเป็นสีเหลือง นะ สีเหลืองมันก็จะมีแค่สีเดียวนะ ไม่ได้มีแบบสีเหลืองอ่อนสีเหลืองเข้มอะไรอย่างงี้ เนี่ย อันนี้ไม่อันตรายนะสลามแบบนี้ไม่อันตรายเลยค่ะ เพราะมันทำมาจากอะไรนะ ไม่ใช่หรอกใส่ยาอะไร ยาอะไรเข้าไปมันก็เลยไม่อันตรายนะ ใส่เลย ต่อไปก็จะเป็นสีชมพูอันที่เยอะสุดนะอันนี้เล่นมานานมากที่เหลือไม่ได้เล่นเลย ไม่ใช่หรอคะ ทำเองนะ ก็อยากเล่นแหละแต่พอเปิดมา โอ้เนื้อดีไหม ไม่ จะแกะกันนะ ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เนื้อไม่ดี
มันเต็มทุกอย่างเลย
นี่นะใส่ลงไปเลย ต่อไปเราก็จะเหลือสี่อันแล้วนะ โอเคต่อไปเป็นสีเขียวนะ เขียวเข้มหรือเปล่า อันนี้ตัวอันนี้เขียวอ่อนอันนี้เขียวเข้ม นี่นะเราจะเปิดก่อน อันนี้ก็จะ เนื้อดีนะ แต่จิ้มไม่ฟิน ก็เลยแบบ อยากทิ้งไง อยากทิ้งไปเลยไม่เสียดายจะทำใหม่ นะ อันต่อไป เป็นสีเขียวอ่อน อันนี้คือแบบ นานมากแล้วนะ สีมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่อะ คือแบบจะบอกให้เลยว่ามันนานมากนะ ทุกคนไม่เชื่อนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันติด ไง ติดใช่ไหมเนื้อไม่เข้ากันด้วย ปัญหาคือแบบเนื้อไม่เข้ากันเยอะอยู่นะ ไม่น่าเขียวอ่อนนะ คือปัญหาแบบอืมเนื้อไม่เข้ากันนะ นะ อันนี้ก็เยอะอยู่นะคะ ต่อไปสี ฟ้า ฟ้าเหรอ ฟ้า แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงอันนี้เป็น ฟ้าเข้มหรือฟ้าอ่อนนะ เมื่อกี้เราบอกว่าฟ้าเข้มหรือฟ้าอ่อนนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดหรอก ไม่เป็นไรนะคะ เราจำสีไม่ได้ อันนี้นะอันนี้ไม่เข้ากันเล่นมานานแล้ว ทั้งหมดเยอะเลยนะ เยอะแล้ว อันสุดท้ายคือสีขาวสีขาวคือเนื้อดีมากนะคะ เอิม สีขาวก็แบบเนื้อดีมากไง ดีมากเลยนะ จะบอกให้แบบมาก แบบจิ้มไม่ฟินไงเนี่ย เนี่ยลองจิ้มให้ดูเลย โอเค คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งนะมาดูกันก่อน เดี๋ยวค่อยจบ <laughs> มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนที่เอิมคนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสามไป คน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  เฮ้ยด้านหลังมันสวยมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนดูด้านหลังมันดิ
ช่วงนี้เขารณรงค์
อ่า
เออแล้วก็ไอ้คนมันบอกมันไม่แบ่งขายเอาขายเอาหุ้นมันมันซื้อ
เนี่ยด้านหลังมันสวยมากแต่ข้างหน้ามันเยอะ สวยนะ โอ้ดูสิด้านหลัง
เด็กก็สาร
เขารณรงค์อะไรกัน
สวยอ่ะด้านหน้าไม่สวยด้านหลังสวย
ว่าจะไม่ให้เด็กไปซื้อบุหรี่ดูดเด็กเล็กๆอ่ะ มันก็ช่วยกันไม่ได้
มันอยู่ที่ผู้ใหญ่ ถ้าคนใส่ก็ไม่มีจรรยาบรรณอยู่แล้ว
สีจิ้มฟินอะ
ส่วนใหญ่นะ
ว้าว เนี่ยจิ้มฟินมากเลย ด้านหลังมันสวยอะชอบด้านหลังอ่ะ อืม แบบมันสวยมากเลยนะอยากจะให้ดูแบบด้านหลังแบบ
เนี่ยนะถ้าไม่ได้แวะตลาดนัดก็วิ่งมา
สวยนะ
เลย
นี่ ดู นี่มันสีสไลด์เลยสีอย่างนี้ค่ะ มันสีสไลด์มากคลิปนี้ขอจบนะคะ แล้วก็อย่าลืม แบบที่เราเพิ่งบอกไปนะ
ไม่เป็นผู้หญิง
โอเคไหมคะ บ๊ายบาย